สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังรีวิว Yamaha Fino นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้เพื่อเช็คความพร้อมในการใช้งานนะครับ รอบๆคัน เริ่มจากไฟท้ายนะครับ ติดปกตินะครับ ตอนที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับ ชุดสีเป็นสีเทาดำนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าติดปกตินะครับ ชมรอบๆคันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ไฟสูงนะครับ โชว์นะครับ ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวด้านขวาครับ หน้าปัดทำงาน เกียร์วัดน้ำมันใช้ได้นะครับ ไมล์วัดความเร็วใช้ได้ครบนะครับ แต่นะครับ ตอนสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวฟังเสียง ปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์กำเบรกนะครับ ไม่ต้องบิดคันเร่งเลยนะครับ รถติดง่ายมากนะครับ เครื่องเงียบนะครับ ไม่มีควันเลย เดี๋ยวเรามาดูเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้กอไก่วอแหวนบอใบไม้เจ็ดเจ็ดแปดฉะเชิงเทรานะครับ ฟังเสียงเร่งเครื่องนิดนึง โอ้ ฟังใกล้ๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สมบูรณ์ทุกระบบนะครับ เปิดทำการทุกวันถึงเวลาสี่ทุ่มนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ ห้า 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 ศูนย์ สาม นะครับ เป็นเบอร์ของช่างเอนะครับ อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด สอง หนึ่ง สี่ แปด สี่ ห้า หนึ่ง เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ เบอร์คุณอุนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ